สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมในเกม Titan Quest อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาต่อการเดินทางของเรากันดีกว่าครับ หายไปนานหลายวันนะครับผมช่วงนี้ยุ่งๆนิดนึงนะฮะ โอเค เช็คก่อน โอ้ ครั้งที่แล้วยังไม่ได้อัพแต้มเลยนะทุกคน เราได้แต้มฟรีมา2แต้มจาก quest เซนทอร์ที่เราไปทำมานะครับ โอเค เดี๋ยวผมอัพ INT หมดเลยนะ ลง INT หมดเลย 4 แต้ม นะครับ เพราะเป็นเลเวลคู่ด้วยนะครับ โอเค น้องหมาเราเลเวล16 แล้วนะ ครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาอัพ ฝั่ง skill dream ครับผม ผมจะอัพยิงยาวเลยนะฮะ จนถึง ตัว Summon Nightmare ตรงนี้ได้นะ
I was on my... I lost my position. I see you've traveled a long road, stranger.
โอเคเราได้หมวกอะไรมา เอ่ย
Come, have a look. I might have something to suit your needs.
อันนี้รี เลือด 1นะครับผม แต่ที่เราใส่อยู่มัน2นะ ได้ป้องกัน stun มา 28% นะครับ กับป้องกันดูดมานานะ อันนี้ดีกว่า ประโยชน์เยอะกว่านะ โอเคครับผมไปกันต่อครับ เราเรียกมาได้2ตัวแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปถึงตรงร้านค้าที่เป็นป่านะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูของพวกแหวนพวกเครื่องประดับนิดนึงว่า มีอะไรที่เราสามารถใส่แล้วก็เสริม damage ให้กับสัตว์เลี้ยงเราได้นะครับ เดี๋ยวคนดูนะฮะ เราจะปล่อยให้เขาลงไป จัดการมอนข้างล่างนะ นี่วิ่งไปแล้วครับผม แหม ไวเลยทีเดียวนะ
That is in different time.
อย่างที่บอกครับสายนี้จะดีหน่อยตรงที่เคลียร์มอนตามแมปไวนะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงเราวิ่งไวนะครับ วิ่งไปตีวิ่งไปตีแป๊บเดียวมอนตายอ่ะ เรียบร้อย เหมือนเห็นของสีฟ้าหรือเปล่า หรือว่าตาฝาด เช็คก่อน อ๋อ เป็นจดหมายนะทุกคน เอาไว้ทำลูกแก้วนะครับ ได้สร้อย ได้แหวนอะไรมาเอ่ย โอเคครับผม ของที่เราใส่อยู่ตอนนี้ยังดีกว่าเหมือนเดิมนะ ยังไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ มอนตรงนี้เรียบร้อยไปแล้วนะ ตั้งแต่เล่นมาเรายังไม่ค่อยเข้าถ้ำเลยนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งไปถ้ำข้างบนแป๊บหนึ่งครับ เผื่อจะได้อะไรดีๆนะ โอเค แป๊บๆเลเวลจะอัพอีกแล้วนะครับ วิ่งมาดูสักหน่อยเผื่อ ได้หีบสมบัติดีๆหน่อย โอ้ อุ้ยตายไหมเนี่ย อื้อหือ มีการพ่นไฟใส่เราด้วย หมาสองหัว โอ้ เด็กเราตายไปหนึ่งแล้วฮะ อุ้ย เราก็ตายเหมือนกันนะ ไม่เป็นไรเอาใหม่ครับผม เราต้องไป แก้แค้นนะครับ อย่างที่บอกไปตอนคลิปแรกๆนะ สายนี้ตัวเราจะบางนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราเป็นสายเวทนะ แล้วก็ damage ที่ตัวเราก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ด้วยนะครับ วันเลเวล16เราเพิ่งจะเลเวล10เดี๋ยวหลบให้เขาพ่นไฟก่อน แต่เราค่อยตีสวน ทีอย่างนี้ไม่พ่นไฟนะ อุ้ยมันติดบั๊ก เฮ้ยมันพ่นไฟตีตี ตีไปวิ่งวนไป อุ้ย ตบทีเลือดครึ่งหลอดเลย โหดแท้ เฮ้ยอ๋อโอ้ย เรียกลูกน้องได้ด้วย เห็นไหมฮะตัวเงาดำๆวิ่งตามเรา แหมร้ายกาจจริงๆโอ้โหแล้วลูกน้องเลเวล24บ้าไปแล้ว เอ้ยโดนไฟเผา ปาด น่าจะวิ่งนานนะทุกคน เอ้ย ขอวิ่งก่อน เออกัดมันลูก อ้อโดนไฟเผา ใครนะครับทุกคน อ้าวเราตายก่อน อือ อย่าบอกนะว่า ต้องเริ่มตีใหม่แต่ต้นเนี่ย ไปใหม่ไปใหม่ ดับไป2นะ ไปใหม่ครับไปใหม่ครับ โอ้ยเรียกลูกน้องมาอีกแล้ว โอ้ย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  เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เดี๋ยวขอหามุมก่อนนะ เขาใกล้แล้ว โอเค level up เลย โอ้โห โหดจริง
You can't hold anymore.
อ่ะของเราเต็มแล้วนะ โอเคครับ เอาของไปขายก่อนฮะ ก็จะฆ่าได้วิ่งหลายรอบเลย
Sword and shield, not your style? I think you'll find what you're looking for here.
โอเคครับ ของยังเฉยๆอยู่นะทุกคน
Our chests are spacious and secure.
ในนี้เรายังใส่ไม่ได้นะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ไปกันก่อนฮะ <coughs> กูด เมื่อกี้ติดกล่องนะ <laughs> ขยับไม่ได้ ถ้าเกิดว่าติดบั๊กทุกคนกด Reset Player นะ โอเค เดี๋ยวผมอัพแต้มก่อนนะฮะ อัพ อิน 1 เด็ก 1 นะ แล้วก็อัพอันนี้ก่อนนะ ปึ๊บ โอเคครับ เดี๋ยวอีกเลเวลหนึ่งเราจะเรียก summon ได้อีกตัวหนึ่งนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป quest ลับกันก่อนนะ พ่อค้า โอเค
Well, I don't get many visitors. Greetings, how can I help you?
เนี่ยพ่อค้าที่ผมบอก เดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีของอะไรบ้างนะ สร้อย อุ้ย กดผิด แหวน อันนี้โบนัส เห็นไหมครับ เขาจะเขียนว่าโบนัส to all pet นะ ก็คือสัตว์เลี้ยงที่เรา summon ทุกตัวนะครับ ก็จะได้โบนัส damage ตามที่เราซื้อนะฮะ อันนี้เป็น damage อันนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าหมาเราไม่ได้เป็น damage ของท่าน อันนี้ป้องกัน 10 แต่ดูก่อนนะฮะ ถ้าไม่มีก็คงจะต้องซื้อให้เขาหน่อย อันนี้เราได้ด้วย โอเค ทุกคน มีเงินอยู่ 230,000 อันนี้ 30,000 เราซื้อไปก่อนนะฮะ เราได้ defensive ability ให้ตัวเราเองนะ แล้วก็อันนี้เป็น damage ธาตุนะครับผม vitality น่าจะเป็นพวกธาตุเลือดนะทุกคน เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลก่อน โอเค อันนี้ได้ป้องกัน 10 แล้วก็ได้เลือด 40 ให้เขานะ ใช้ไปก่อนนะ เดี๋ยวเราเจอของดีแล้วเราค่อยเปลี่ยนนะฮะ โอเค อันนี้เราไม่ได้ใช้แล้วเราขายไปเลย ตัวเขาก็จะถึกขึ้นมาหน่อยนึงนะ เฮ้ยทุกคนเราเจอของดี เดี๋ยวก่อนให้เขาเคลียร์มอนให้เสร็จก่อน โอเคครับผม ของดีที่ผมพูดถึงก็คือรูนอันนี้นะฮะ ที่หินนี้นะ จะบวกแต้มนะครับ ตอนนี้เราเป็น 16/16 ถูกไหม ผมกดปุ๊บ โอเคครับผม 16 บวก 4 นะ เราจะเรียกได้ 3 ตัวแล้วนะฮะ ลาก่อนเด็กๆ เรียกตัวใหม่มาดู damage ว่าแรงขึ้นไหม โอ้ยเขาติดบั๊ก เอาไปอยู่อะไรตรงนั้นแล้ว <laughs> มาแล้วครับ 2 ตัวแล้วนะ กัดทีละ100 3 500 3 500 คินะ ปึ้ม 3 ตัว ไป ทีนี้เราก็จะชิลกว่าเดิมนะ ขนาด 2 ตัวเรายังชิลแล้วนะ 3 ตัวนี้เราชิลกว่าเดิมแล้วนะ แถมตัวเขาเลเวล 20 damage เขาเยอะนะครับ เราแทบจะไม่ต้องทำอะไร โอ้ เจอมอน นั่น มีฮิลด้วย ธาตุเดียวกับเราเลยนะ skill ไปครับ เราลองไปถ้ำข้างล่างดูบ้างนะ damage แรงนะ เอา buff ให้เขาด้วยนะครับ พวกนี้น่าจะโดนแมงมุมกัด ตึง ปกติผมไม่ค่อยเข้าถ้ำเท่าไหร่นะ เพราะว่าถ้ำแถวนี้ไม่ค่อยมีอะไรทุกคน โอ้ เจอมอนหัวได้แล้ว เลเวล 18 ได้ซองจดหมายก็ยังดีครับ ไปครับ ตอนนี้เราปล่อยเขาเคลียร์มอนเลยนะ ตอนนี้แทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วทุกคน แค่วิ่งผ่าน ปล่อยให้เขาตี แต่อู้งานอีกแล้ว <laughs> นะฮะ เขาจัดการไวกว่าเราอีกอะ กัดป๊อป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  หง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 อย่างเดียวเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มใหม่นะครับ เราก็ต้อง ไปหา
When
รูนใหม่นะครับผม รูนสโตนที่เอาไว้เรียกเขา
Seeker, the great oracle. Welcome you I have given.
โอเคครับผมเรามาถึงเมืองที่ 4 กันแล้วนะทุกคน นะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับคลิปต่อไปเดี๋ยวเราเดินทางจากเมืองนี้กันนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เล่นกันถึงไหนแล้ว คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้นะครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Oh, I don't know what you've been told, but this guy right here's gonna rule the world. Yeah, that is where I'm gonna be, because I wanna be. No, I don't wanna sit still, look pretty.